ไอพี่ เฮ้ย มึงจะไปไหนทำไมมึงลาออกเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงเคยลังเลบ้างไหมวะ กับไอ้ฝันที่อยากเป็นตำรวจอ่ะ มึงเคยอยากเลิกเป็นบ้างไหม
กูไม่เคยอยากเลิก แล้วกูก็ไม่คิดว่าจะเลิกเป็นด้วยอนาคตก็เหมือนเดิม
เหรอแต่กูเบื่อแล้วว่ะ
ไอ้พี่
ไปกู
ไอ้กู ไอ้พี มึงอย่าเลิกเป็นตำรวจเลยนะเว้ยมึงจำที่พ่อเคยสอนได้ป่ะถ้าคนที่รักความถูกต้องไม่เป็นตำรวจแล้วประเทศนี้จะหาความยุติธรรมได้ที่ไหนวะ
กูไม่อยากเป็นแล้วตำรวจเนี่ย มันไร้สาระ สังคมนี้นะ แม่งมีที่อะไรจริงมั่ง กูจะออกไปค้นหาความจริงให้มันเจอ
กูไม่ให้มึงไป
โถ่เว้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้ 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 อะไรมา เฮ้ยพี่
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที